Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และนี่คือ Alljit Podcast กับรายการ Learn and Share รายการที่จะพาคุณผู้ฟังนะคะ มาคุยเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจต่างๆ ซึ่งในวันนี้ก็อยู่กับมิ้นท์พนิดา
และอังคณาค่ะ ซึ่งมนุษย์ทุกคนนะคะมีความกังวลกันอยู่แล้วเนาะ และความกังวลเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยต้องคอยปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเพื่อการอยู่รอด ดังนั้นน่ะมันเป็นเรื่องปกติถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความรู้สึกกังวลใจ แต่ถ้าความกังวลนั้นน่ะมันเป็นความกังวลที่มาจากความคิดของตัวเอง คนที่มีความคิดแบบนั้นอยู่บ่อยๆเนี่ยจะเกิดเป็นความรู้สึกกังวลมาก ซึ่งความคิดและพฤติกรรมแบบนี้แหละที่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับคนทั่วไป แต่ถ้าหากคนคนนั้นเนี่ยมีความคิดและพฤติกรรมแบบคิดซ้ำไปมาย้ำคิดย้ำทำอยู่บ่อยๆจนรบกวนการทำงานการเข้าสังคมหรือทำให้เราเนี่ยมีความทุกข์ความเป็นไปได้ที่คนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะกำลังได้รับความทุกข์ใจจากการที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำนั่นเอง
ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับโรคโรคนี้กันเนาะ
ถูกต้องเลยค่ะ
แต่ก่อนอื่นพวกเรามาแชร์ประสบการณ์กันก่อนดีกว่าเนาะพี่อัง อย่างของมินเองแชร์ของแม่มินละกันว่าแม่มินเนี่ยจะกังวลเรื่องความปลอดภัยในบ้าน ปิดแอร์หรือยัง ถอดปลั๊กหรือยัง ล็อกประตูหรือยัง คือจะต้องดูหลายรอบ ซึ่งบางทีได้ยินแม่พูดด้วยว่านี่แม่เป็นย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่าเนี่ย แต่ดีขึ้นนะพอแม่ถ่ายรูปเก็บไว้ เพราะว่าพอนึกถึงพอกังวลขึ้นมาก็จะได้เปิดรูปดูแล้วก็โอเคปิดแล้วอะไรแบบนี้ แต่มินว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะ พอมินเองตรงกันข้ามกันเลยค่ะ คือบางทีชอบปล่อยปละละเลยสิ่งต่างๆ อย่างกินมาม่าตอนกลางคืน แล้วลืมถอดปลั๊กเครื่องทำน้ำร้อนอย่างเงี้ย
โอ้
คือบางทีถ้าน้ำมันแห้งมันอาจจะแบบเกิดช็อตเกิดอะไรได้อย่างเงี้ยอันนี้น่ากลัวมากพยายามแก้แต่ก็ยังทำไม่ได้ สุดท้ายแล้วอะไรที่ไม่พอดีมันก็ไม่ดีทั้งนั้นเนาะ
แต่ว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะพี่ก็เพิ่งแบบน่านำไปใช้เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า เรื่องของบ้านแบบว่าทาสแมวเนาะก็จะแบบว่าฉันล็อกบ้านดีแล้วหรือยังด้วยความที่มันเป็นประตูกระจกด้วยความที่ชอบตะกายประตูเนาะถ้าเราไม่ได้ล็อกเนี่ยประตูมันอาจจะเลื่อนออกแล้วแมวอาจจะออกมาได้ ก็เลยจะทำให้พี่รู้สึกเวลาจะต้องออกไปจากบ้านเนี่ยออกมาทำงานหรืออะไรเงี้ยเอ๊ะเราล็อกแล้วหรือยังนะจะแบบจะคิดเป็นกังวลเนาะและอีกหนึ่งอย่างก็คือ ล็อกรถคนอื่นน่าจะเป็นเหมือนกันที่แบบว่าล็อกรถแล้วหรือยังนะบางทีแบบเดินไปแล้วสักพักเอ๊ะไม่แน่ใจจนต้องแบบว่าย้อนกลับมาที่รถแล้วก็ล็อกใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่แค่ว่าเป็นความกังวลหรือว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ
มินว่าอันนี้เป็นคำถามสำคัญมากๆเลยของ episode นี้เนาะเพราะว่าหลายๆคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวคล้ายๆพวกเราหรืออาจจะเป็นกังวลในรูปแบบอื่นก็อาจจะสงสัยได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เรากังวลเนี่ยเราเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคย้ำคิดย้ำทำกันก่อนเลย
ค่ะพี่อ้าง ซึ่งโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยในภาษาอังกฤษชื่อว่า Obsessive Compulsive Disorder หรือว่าที่คนเรียกติดปากกันเนาะว่า OCD ซึ่งคำคำนี้เนี่ยมาจาก2คำรวมกันก็คือ obsession แปลว่าความหมกมุ่น กับ compulsion ที่แปลว่าการบีบบังคับค่ะ ซึ่งโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยจะเป็นโรคที่บุคคลมีความคิดและความหมกมุ่นซ้ำๆ ซึ่งจะกระตุ้นให้บุคคลเนี่ยทำพฤติกรรมบางอย่างซ้ำๆเหมือนโดนสั่งให้ทำเลยเป็นที่มาของชื่อเลยค่ะ
อืม อืม
อย่างเช่นหมกมุ่นเรื่องความสะอาดอาจจะมีความกลัวว่าเชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายหรือเปล่าทำให้ล้างมือซ้ำไปซ้ำมา หรือบางคนอาจจะหมกมุ่นเรื่องข้าวของเครื่องใช้ก็จะคอยเช็คว่าหายไปไหนไหมยังอยู่ดีหรือเปล่าเฮ้ยแล้วก็มีอีกอันนึงที่มินว่าน่าสนใจเลยค่ะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจจะหมกมุ่นเรื่องการถูกทิ้งกลัวคนอื่นไม่รักก็เลยต้องคอยถามคอยขอให้บอกรักอยู่ตลอด
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็อาจจะรบกวนคนอื่นเหมือนกันเนาะคือ2อย่างแรกเนี่ยก็คือหมกมุ่นเรื่องความสะอาดแล้วก็เรื่องข้าวของเครื่องใช้เนี่ยบางทีอาจจะแค่กระทบชีวิตประจำวันของเราเท่านั้น
อืม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็เริ่มจะแบบว่ากระทบกับคนรอบตัวด้วย ซึ่งอาการของโรคย้ำคิดย้ำทำเนี่ยอาจจะแบ่งได้ออกเป็น2อย่างด้วยกันเนาะก็คืออาการย้ำคิดแล้วก็อาการย้ำทำโดยลักษณะของอาการย้ำคิดเนี่ยจะมีอาการคิดเรื่องบางเรื่องขึ้นมาอย่างแบบไม่มีสาเหตุเลย เมื่อคิดแล้วก็จะเกิดความกังวลใจไม่สบายใจอย่างเช่นการนึกคิดว่าเราล็อกรถแล้วหรือยังนะซึ่งไม่มีเหตุให้ต้องคิดเลยแต่อยู่ๆก็ต้องคิดขึ้นมาเอง ส่วนอาการย้ำทำเนี่ยจะมีพฤติการแบบทำซ้ำๆที่จะทำขึ้นเพื่อคลายความกังวลของอาการย้ำคิดที่เกิดขึ้นซึ่งจะทำหลายๆทีอย่างการกลับไปเช็ครถอีกครั้งว่าล็อกรถแล้วหรือยังก็กลับไปเช็คอยู่อย่างนั้นซ้ำๆอย่างของพี่อาจจะเช็คแค่ครั้งเดียวแต่คนอื่นอาจจะเช็คแบบ2ครั้ง3ครั้งอะไรแบบนี้ ซึ่งสาเหตุของโรคแน่นอนว่าก็จะต้องมีอยู่แล้วก็ให้น้องมินเป็นคนพูดถึงเลยดีกว่า
ซึ่ง point หลักของโรคนี้เนาะคืออย่างที่พวกเราเพิ่งพูดกันไปเมื่อสักครู่เลยว่า มันคือการที่เรามีความคิดหรือว่าความกลัวบางอย่างที่ไม่มีเหตุผลเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้ยึดอยู่กับความเป็นจริงด้วยเพราะว่าบางทีเราล็อกแล้วแล้วเราก็เห็นแล้วว่าตัวเองล็อกแต่ว่าอยู่ดีๆก็คิดขึ้นมากังวลขึ้นมา
อ่า จริง
ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้เนี่ยก็คืออย่างแรกเลยคือพันธุกรรม
อืม
อันนี้เป็นสาเหตุที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนาะเพราะมันเป็นสาเหตุตามธรรมชาติอย่างที่2ก็คือชีวภาพเป็นความเปลี่ยนแปลงของสารเคมีในร่างกายหรือการทำงานของสมองที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าผิดปกติไปค่ะ
อืม
อย่างที่3คือการเรียนรู้ อาจจะเป็นการเรียนรู้พฤติกรรมมาจากสมาชิกในครอบครัวค่ะอย่างเช่นเห็นพ่อแม่ทำก็ทำบ้าง
อ่า
แล้วก็อย่างที่4คือปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอย่างเช่นมีสมาชิกในครอบครัวเคยป่วยเป็นโรคนี้มาก่อนหรืออาจจะเป็นมีเหตุการณ์ในชีวิตที่ทำให้เกิดความเครียดหรือเป็นการมีความผิดปกติทางจิตชนิดอื่นๆค่ะอย่างเช่นโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะกระตุ้นโรคย้ำคิดย้ำทำได้
แล้วแบบนี้มีผลกระทบไหม
นอกจากจะส่งผลกระทบต่อตัวเองอาจจะส่งผลกระทบต่อคนอื่นๆด้วยได้
อ่าค่ะ
แต่อย่างแรกเลยก็คือแน่นอนว่าเราจะเสียเวลาไปกับการทำสิ่งที่หมกมุ่นซ้ำๆ
อืมอย่างเช่นเราควรที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วเราก็ยังอยู่กับที่ใช่ไหม อืม
เราก็ยังคอยเช็คคอยทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆเพื่อคลายความกังวลของเราจนเราไม่ได้ไปทำอย่างอื่นสักทีอะไรแบบเนี้ยอย่างที่สองก็คือพฤติกรรมบางอย่างอาจจะทำให้มีปัญหาสุขภาพค่ะอย่างเช่นอันนี้มินว่าแอบน่ากลัวนิดนึงละว่าอย่างคนที่ล้างมือบ่อยมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เป็นโรคผื่นระคายสัมผัสได้
อืม อืม อื
อันนี้เป็นโรคเลยนะเพราะผิวชั้นนอกของเราเนี่ยเวลาที่ล้างมือบ่อยๆมันจะถูกทำลายออกไปเลยทำให้เวลามันโดนรบกวนจากสิ่งภายนอกเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผื่นแดงหรือว่าอะไรขึ้นมาได้ค่ะ
ม อืม อืม
และอย่างที่3คือกระทบชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์เพราะว่าบางทีในสังคมเนาะคนอื่นอาจจะเห็นพฤติกรรมของเราแล้วมองว่าแปลกก็ได้เพราะว่าพฤติกรรมของโรคนี้เนี่ยมันจะเป็นความหมกมุ่นแล้วก็ทำซ้ำๆ
อืมมันก็อาจจะดูแบบนิดนึงเนาะที่แบบว่าจริงๆแล้วเราควรที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วแต่ทำไมเรายังวนอยู่กับที่แบบทำไมยังปิดสวิตช์ไฟหรือว่ายังกลับไปเช็คที่รถอยู่อะไรแบบนี้ได้เนาะซึ่งโรคย้ำคิดย้ำทำหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า OCD เนี่ยอย่างที่น้องมินได้พูดไปเบื้องต้นว่ามันคือการหมกมุ่นทำซ้ำๆหรือมีพฤติกรรมทำซ้ำๆขอยกตัวอย่างแบบเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นที่อาจเกิดขึ้นได้กับหลายๆคนหรือแบบไม่รู้ตัวเลยอย่างเช่นที่น้องมินพูดไปตอนแรกเลยว่าคุณแม่ใช่ไหมคะที่แบบว่าอาจจะเช็คในบ้านแบบว่าปิดน้ำหรือยังปิดไฟหรือยังปิดแก๊สแล้วหรือยังหรือปิดแอร์แล้วหรือยังส่วนตัวพี่เองก็ล็อกบ้านแล้วหรือยังซึ่งเป็นพฤติกรรมที่อาจจะเกิดก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ยแหละที่หลายๆคนอาจจะต้องคอยตรวจเช็คความเรียบร้อยเพื่อลดความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นกับตัวเองนั่นเองซึ่งบางครั้งเนี่ยตัวเราเองก็คงรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผลน่ะแต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยมีอาการลักษณะแบบนี้มากจนเกินไปจนรู้สึกไม่มีสมาธิที่จะทำงานถึงแม้ว่าเราจะตรวจสอบทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วเราก็ยังรู้สึกเป็นกังวลใจอยู่ดีก็อาจจะต้องตรวจเช็คตัวเองสักนิดว่าเราเนี่ยกำลังเสี่ยงที่จะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำอยู่หรือเปล่า
ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่ามันสำคัญมากๆเพราะการที่เราจะรู้ได้ว่าตอนนี้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่จะต้องหาหมอขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
ค่ะ
เราก็เลยมีวิธีการรีเช็คตัวเองง่ายๆเนาะ
อืม
มาให้กับคุณผู้ฟังได้ลองเช็คตัวเองดูค่ะ มินคิดว่าในหัวข้อนี้เนี่ยถ้าแม่ฟังอยู่แม่มินน่าจะสงสัยแล้วแหละว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าคุณผู้ฟังที่กำลังเกิดคำถามนี้กับตัวเองอยู่เช่นกันมินมีวิธีรีเช็คตัวเองง่ายๆค่ะว่าที่เป็นอยู่เรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำหรือเปล่า
อืม
คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะทำบางสิ่งบางอย่างซ้ำๆจนรบกวนชีวิตประจำวัน
อา
อย่างที่พี่ยังเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่เลยและอีกอย่างหนึ่งที่ยกตัวอย่างไปว่าหมกมุ่นเรื่องความสะอาดมัวแต่ล้างมือไม่ยอมออกจากบ้านไปทำงานอันนี้แสดงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ความกังวลที่ปกติทั่วไปแล้วนะมันเป็นความกังวลที่ผิดปกติจนเราแบบเฮ้ยไปทำงานสายเลยอะ
อืม อืม อืม
แบบนี้เป็นต้นและที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่าเป็นโรคความคิดจะเกิดขึ้นตลอดต่อเนื่องทำให้เราหมกมุ่นกับการทำบางสิ่งบางอย่างนั้นมากๆไม่สามารถหยุดได้เลยไม่สามารถห้ามตัวเองได้
อืม
ถ้าตามเกณฑ์วินิจฉัยก็คือ 1 ชั่วโมงขึ้นไปต่อวันค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่ทำนี่จะเกิดความเครียดจนกระทบกับชีวิตประจำวันอีกด้วย
กลายเป็นแบบว่าก็ส่งผลอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรีเช็คตัวเองเนาะ งั้นเราลองมาเช็คกันดูดีกว่าว่าอาการย้ำคิดเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน แล้วอาการย้ำทำเนี่ยเป็นแบบไหนเนาะ อาการย้ำคิดเนี่ยก็คือกลัวความสกปรกมากกว่าปกติ กลัวติดเชื้อโรคจากการหยิบจับหรือสัมผัสสิ่งต่างๆ เกิดความไม่สบายใจทันทีถ้าเห็นความไม่เป็นระเบียบ หรือว่าสิ่งของนั้นจัดไม่เท่ากัน ไม่เป็นระเบียบหรือไม่สมดุล แล้วก็อาจจะมีความวิตกกังวลถึงความปลอดภัยในการใช้ชีวิตอย่างเช่น คิดว่าตัวเองเนี่ยลืมปิดเตาแก๊ส ลืมล็อกประตู หรือเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีความยึดติดหรือเชื่ออย่างรุนแรงเกี่ยวกับทางศาสนาหรือเรื่องของเพศ ส่วนอาการของย้ำทำก็คือจะเป็นแบบว่าล้างมือบ่อยๆแบบเกินความจำเป็น หรือทำความสะอาดสิ่งของต่างๆแบบซ้ำไปซ้ำมา ตรวจความเรียบร้อยซ้ำๆอย่างเช่นเดินไปปิดแก๊สล็อกประตูเดินไปดูแล้วดูอีกเดินเข้าเดินออกแบบนี้เป็นต้น หรือจะเป็นการที่แบบว่าเราจัดระเบียบหรือสิ่งของต่างๆแบบที่มีลักษณะแบบเฉพาะตัวอย่างเช่นต้องหันไปทางทิศเดียวกันทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะต้องแบบทำทุกสิ่งให้ครบตามจำนวนที่ตนเองเนี่ยกำหนดไว้รวมถึงอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บสะสมสิ่งของที่มากจนเกินความจำเป็นสิ่งที่สำคัญหรือประเด็นที่สำคัญในที่พี่พูดไปก็คืออาจจะเป็นอาการที่หมกมุ่นในสิ่งต่างๆมากจนเกินไปนั่นเอง
แต่ที่สำคัญก็คืออาการย้ำคิดหรือว่าอาการย้ำทำเนี่ยแต่ละคนจะแตกต่างกันออกไปเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราต้องมีทุกสิ่งที่อย่างที่พูดมา
อืม อ่า
บางคนอาจจะเป็นแค่บางอย่าง
ใช่ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในที่เราพูดไปก็ได้นะ
อืม
อาจจะมีบางอย่างที่หลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนกัน ซึ่งวิธีการรักษาเบื้องต้นก็อาจจะแบบว่าคือการพักผ่อนให้เพียงพอ
ใช่
พยายามเพิกเฉยต่อความคิดที่เป็นการย้ำคิด หรือว่าพยายามลดให้มันน้อยลง หรือหยุดการกระทำที่เป็นการย้ำทำ อาจจะลองหากิจกรรมที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายก็ได้ อย่างเช่นการทำกิจกรรมต่างๆที่เราชื่นชอบ เช่นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมออกกำลังกายปลูกต้นไม้อันนี้ก็จะเป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ดีมากๆเลย
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอาการหนักแล้ว แล้วก็สิ่งที่เราเป็นเนี่ยกระทบกับชีวิตประจำวันมากๆจนถึงจุดที่ต้องเข้ารับการรักษา ในส่วนนี้จะมียาให้รับประทานค่ะ แล้วก็ส่วนการทำจิตบำบัดเนี่ยจะใช้วิธีที่เรียกว่า Cognitive Behavioral Therapy หรือที่เรียกว่า CBT ค่ะ ก็คือจะเป็นการให้ผู้ป่วยเนี่ยเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกกังวลเกินกว่าเหตุ อย่างเช่นอาจจะให้จับสิ่งของต่างๆ เพราะว่าบางคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยก็จะกลัวจินตนาการว่าแบบเฮ้ยฉันจับสิ่งนี้แล้วเชื้อโรคจะวิ่งขึ้นมาบนมืออะไรแบบนี้
อืม อืม
ก็แล้วแต่คนไปเนาะ ซึ่งเชื้อโรคนั้นอาจจะทำให้แบบเฮ้ยเราผื่นขึ้นปวดท้องปวดหัวและอีกหลายๆอย่าง ซึ่งพอเราเกิดความคิดแล้วก็ความกังวลขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้สึกอยากไปล้างมือ เพราะว่าย้ำคิดแล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการย้ำทำซึ่งนักจิตบำบัดเนี่ยจะให้ผู้ป่วยเนี่ยหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ซ้ำไปซ้ำมานั้น คือพอรู้สึกอยากล้างมือก็ไม่ให้ไป เพื่อให้ผู้ป่วยเรียนรู้ว่าความกลัวนั้นที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความคิดของตัวเองไม่ใช่เรื่องจริง แต่ในไทยส่วนใหญ่เนี่ยการบำบัดจะเป็นการนั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน มีการบำบัดเพื่อให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แต่ก็แล้วแต่ที่แล้วก็แล้วแต่ผู้บำบัดด้วย อันนี้อยากแชร์ให้พอเห็นภาพสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะแบบไม่เคยไปบำบัดหรือว่าไม่เคยไปคุยกับจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเลย ก็จะได้ไม่เกิดความกลัวเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณข้อมูลเกี่ยวกับโรคย้ำคิดย้ำทำจากเว็บไซต์ psychiatry.org และ Mayo Clinic ด้วยค่ะ
และแบบนี้พอเรารู้สึกว่ามันมีวิธีการรักษาแล้ว และถ้าสมมติเราอยากจะแบบว่าป้องกันตัวเองเลยตั้งแต่แรกล่ะ มีวิธีไหม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากเว็บไซต์ treatmyocd.com วิธีการป้องกันอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ 1. ฝึกฝน mindfulness เพื่อจัดการความเครียด เพราะว่าคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยจะมีความกังวลที่สูงมากๆ mindfulness ก็คือความสามารถในการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ยอมรับความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ไปตัดสินหรือพยายามหนีจากมัน ซึ่งการฝึกฝน mindfulness เนี่ยก็คือการสังเกตความคิดและความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นและหายไปได้เอง ซึ่งเราอาจจะฝึกจากการที่เราอยู่เฉยๆ หรืออาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือเล่นโยคะค่ะ
อืม
2 ก็คือการดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกาย นอนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงสุราและบุหรี่ค่ะ และอย่างที่ 3 ก็คือการขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง เพราะการแยกตัวเนี่ยจะทำให้อาการแย่ลงกว่าเดิมได้
ก็ถือว่าเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่เราสามารถทำกันได้ง่ายๆเลยเนาะซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะแบบเริ่มกลับมาคิดแล้วว่าเอ๊ะ ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันคือความกังวลหรือเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำเนาะเพราะว่าหากเราเนี่ยทำพฤติกรรมบางอย่างแบบซ้ำสัก1-2ครั้งแล้วเกิดความสบายใจอันเนี้ยยังไม่นับว่าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำแต่ถ้าหากว่าเรามีความคิดหรือการกระทำของเราเนี่ยอย่างเช่นเกินปริมาณมากเกินถึง2-3ครั้ง4ครั้งแล้วแบบยังไม่สบายใจก็อาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่อการทำงานด้วยต่อการเรียนและก็อาจทำให้เกิดความเครียดมากๆหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้จนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันแบบนี้อาจจะถือว่าเริ่มเข้าข่ายความเสี่ยงต่อการเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำก็ได้
ซึ่งใน episode นี้มินและพี่อังก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับโรคย้ำคิดย้ำทำกันไป ก็อยากจะย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าที่พวกเราพูดถึงแล้วก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับโรคนี้กันเนี่ยเป็นเบื้องต้นเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราจะรู้ตัวเองได้ว่าเราป่วยหรือว่าเราไม่ป่วยเนี่ยก็อยากให้อยู่ในการวินิจฉัยของผู้เชี่ยวชาญมากกว่าเนาะเพื่อให้มั่นใจแล้วก็หาวิธีจัดการได้อย่างถูกต้องที่สุดค่ะ ซึ่งเช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ฟังนะคะ มีความคิดเห็นหรือว่ามีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับอาการของตัวเองหรือว่าอะไร อย่าลืมนะคะว่าคอมเมนต์ของคุณผู้ฟังเนี่ยอาจจะช่วยให้หลายๆคนรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเดียว
ค่ะ
ซึ่งอาจจะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวภายในจิตใจได้
ใช่ หรือว่าใครมีวิธีการดูแลตัวเองหรือป้องกันนอกเหนือจากที่เราได้พูดไปก็อาจจะเป็นการคอมเมนต์เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามาอ่านเนี่ยนำไปปรับกับตัวเองก็เป็นประโยชน์ได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android